สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เลขเด่นไทยรัฐ ห้า สาม สี่ เก้า แปด เลขเด่นเดลินิว สี่ หนึ่ง สาม ห้า สอง หก เก้า เลขเด่นบางกอกทูเดย์ สี่ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แม่นมากขั้นเทพ ให้เลขเด่น เก้า ชุดสองตัว ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า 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 ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม เลขเด่นเดลินิว สี่ ห้า เข้าสามตัวบน ห้า สี่ สี่ แปด เก้า เข้าสองตัวล่าง นำเลขเด่นบางกอกทูเดย์มาจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า เก้า หก เก้า นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดเป็นชุดสองตัว สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า ห้า แปด ห้า เก้า แปด เก้า นำเลขเด่นไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์มาเทียบชน มีตัวเลขที่ชนกันอยู่สองตัวคือ สี่ ห้า นำเลขเด่นไทยรัฐเทียบชนกับบางกอกทูเดย์ มีตัวเลขชนกันสามตัวคือ สี่ ห้า แปด นำเลขเด่นไทยรัฐเทียบชนกับเลขเด่นเดลินิวมีตัวเลขชนกันสี่ตัวคือ สาม สี่ ห้า เก้า นำเลขเด่นเดลินิวเทียบชนกับบางกอกทูเดย์มีตัวเลขชนกันอยู่สามตัวคือ หนึ่ง สี่ ห้า
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ